สวัสดีบรรยากาศยามเช้าสายๆเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาตัดผักคือเก่าค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเหมาผักของเฮาเนาะค่ะหมดสวนค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิตัดกะหล่ำดอกแล้วค่ะได้ฤกษ์ตัดกะหล่ำดอก ตัดอันผักกาดขาวค่ะพี่น้อง ไป สิพาพี่น้องตัดผักเด้อค่ะมื้อนี้ ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้ลงทงลงทาปานใดเนาะค่ะเพราะว่า ยาก รับแขกพี่สาวบ่าวสุวิทย์เพิ่นมาค่ะ ก็สิไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่นำเพิ่นนำแหน่
ครับสวัสดีครับ รอบแรกกะหล่ำดอกมาเมืองก่อน
ดอกสวยสวยค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกสวยเด้อค่ะนี่
ดอกงามๆขาวๆนี่ครับ พี่
ดอกบักง่ายเลย
พอตัดแล้ว
ไม่แพ้ปีที่แล้วเลยค่ะสวยเหมือนเดิมถึงสิรักษายากเนี่ย
กะหล่ำนี่ไม่ใช่ยาก
กะหล่ำปีนี่ยากห่อแห้งเพราะว่าบ่หนาว ปกติสิได้ขายพร้อมกันนะคะ เอาหุ่นกับพระแล้วอยู่ค่ะพี่น้องเอาหุ่นแล้วข้างเดียว งานหลายโพด
คือสิบ่ได้เอาอีกดอก
ว่าอยากเอาอีกอยู่ งานเยอะเกินนี่ เอาหุ่นได้ข้างหนึ่งค่ะ
นี่ตัดนี่ก่อนเลย ตัดกวางตุ้ง
อันดับแรกก็สิลงกวางตุ้งก่อนเนาะค่ะพี่น้องตัดก่อนเลย สิ ต้องรีบเร่งตัดละค่ะเทิงผักกาดเทิงกวางตุ้ง เพราะว่า
นอนหลาย
หนอนลุยคักเลยผักกาดหนานนี่นี่แทบสิบ่ได้เลยค่ะเหลืออยู่ประมาณสามหัวหนานกลางๆนี่
เทียบบ่ได้
โอ้ย หนอนหนอนหายแห้ง พี่น้อง กวางตุ้งกอใหญ่ๆสวยๆ กำลังอันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะค่ะก็ซ้ำนี่กำลังแซ่บค่ะพี่น้อง หวานเลย เอาไปแกงใส่กับปูเมื่อวานนี้โอ้สุดยอด ตัดแล้วก็สิลือนั้นลงแนวใหม่เลยเด้อค่ะนี่พี่น้อง
ให้มีด
มีดก็อยู่ในเข่ง
ไป
เข่ง
ดูนอนคน
หนอนเหล่นคักเลยหนอนแบบโอ้อลังการอีหลีหนอนหนอนหลายแฮงพี่น้อง
บ่ได้เลย ไป
เบิ่งขี้หนอนเต็มอยู่
ไป
ตัดหมดหนานเลยเด้อค่ะนี่ กำลังสวยเลย
งามครับอื้อ
ดูอุ่งมัน
ได้ตัวซอยมาแล้วพี่น้อง อ้าวเก็บเก็บลูกเก็บ เก็บใส่กระซ่า เออเค อ่าอ่า <laughs> จับดีๆดีละ <laughs> ยองๆเนี่ย
โอเค
มาล้างน้ำน้ำพี่น้อง ล้างนอน
ใส่ดีๆ
อือ อือ <laughs> อ่า ล้างผักนะ ลามาล้างผักนะ อู้ เทิงขายผักเทิงมาเก็บผัก
อ้าวได้เวลาตัด
ตัดเด้อ
กะหล่ำดอกแล้วสวยๆงามๆเลยดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ ปาดขาวจูนพูน งามๆหวานๆเลยเด้อนี่ ทดสอบพัดแล้วมื้อเช้าแซ่บแซ่บพี่น้อง
หวานคือเก่า
หวานกรอบอร่อย
ครับ งาม
อืม
ๆดอก
เอาใส่
อู้ดอก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเขา
เนี่ย
เอา สร้างเขาเขาสิเฮ็ดหยังก็สร้างเขา
ให้ปล่อยน้ำใส่ถังเล่นน้ำ
อืม
<laughs> เอาน้ำใส่ถังลูก อืม ดอกไง
เอามือออกสิ
ปลามือเอา
ไป
ดอกมันสุดต้น เอาใส่ถังที่ละลูก ใส่ถัง <laughs>
โอ้ยดอกเนี่ยสุดยอดค่ะพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งดอกนี่ กำลังงามเลย เห็นบ่น้อนี่มืดมืด
กดกัด กดกัด กดกัด
โอ้ย
กด กัดกิ้ว กัด ตูดกัด
การตัดกะหล่ำดอกกะ เฮาต้อง บ่ให้ดอกเพิ่นแตกแห้งเด้อค่ะนี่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  ดอกนี้กำลังอันนี้สงสัยหนอนกินดอกเทิง ถ้าเพิ่นแก่เพิ่นจะเป็นสีม่วง แล้วก็ดอกเพิ่นก็จะดอกบานดอกแตกเนาะพี่น้อง เอาตัดไป เออนั่งนานละ
เออ
แม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ เอาพอก็ตัดไป สินั่งคอยอยู่นี่ล่ะ
กินผัก
กินผักแหละพอตัดผัก
กินผัก
อืม หนึ่งพอดีค่ะพี่น้อง นี่สวยๆเลย
บ่ทันหลาย
ออกไปเรื่อยๆเด้อค่ะนี่ แต่ดอกนี่การันตีความสวยงามและก็ความปลอดสารเนาะค่ะ นี่ แซ่บหวานค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆซ้ำถ้วยนี่ ดอกน้อยหายากเนาะบ่มีเลย ดอกละโลกว่าพุ่นเลยดิพี่น้อง สวยงามค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จคือเก่าของปีนี้อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งของเตเนาะค่ะ ต่อต่อไปก็สิไปตัดผักกาดขาวต่อเลยค่ะ เอาสวิตเลือกตัด ตัดให้หมดเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยว มิฉะนั้นแล้วมัน
นอน
เอาบ่ทันค่ะหนอนลงแบบโอ้ รุนแรง ที่เหลือก็ที่เหลือเราก็สิทยอยเอาไปให้หมูให้เป็ดกินเนาะ ตัวใดที่เพิ่นเน่าไหมค่ะ แต่ว่าน้ำนั่นต้องรื้อเลยแหละเพราะว่าบ่เหลือเลย หนอนกินแป้น สงสัยอยู่ในโฮมน้ำแหละคือ สนุกหนอนเลย
เป็นดอก
บางอันก็บ่ห่อบางอันก็เป็นดอกแล้วแต่ต้น
มีคนเมาแล้วเด้อพี่น้อง
เหมาหมดแล้วผักกาดหมดล็อตนี้แล้วเด้อค่ะ
เมาแล้ว
หมดแล้ว เพราะว่าเมื่อนั้นก็ตัดไปส่งลูกค้าเขาสั่งทางอันนี้เนาะค่ะ ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือหมดแล้วค่ะสอง
แล้วนอนกินไร
สามนานแฮง กะสิอันนี้อยู่แต่กะหล่ำดอกเนาะกะหล่ำดอกก็เสียบางส่วนคือกันค่ะเพราะว่าหนอนหลายแฮงพี่น้องอากาศร้อน
กะหล่ำปีคือกัน
กะหล่ำปียิ่งยิ่งหนักเลยปีนี้บ่ค่อยห่อแต่ว่าก็สิปลูกคือเก่าแหละค่ะปลูกรอบสองคือเก่า
ปีนี้เสียหลาย
เสียกะ เสียกะเสียตัวใดก็ได้อยู่เนาะค่ะ
หัวดีเด้
หัวงามอยู่ผักกาด
มันบ่
ตัว
นอนนะโห
ตัวที่ใดอะ
นานบักไงเลย
มันเย็นคือปีแรกเลยมีแต่ก่อแบบ ยอดเลย
หลังกันนึงเออ ตัดเงาเนี่ย
ตัดแล้วของฉันตัดแล้ว
มึงนอน
นอนไตออกอยู่เต็มเนี่ย กี่นอนเต็มมัน
กันเด็ดตัด
เนี่ยแค่แกใส่เลยนะ
เสียอะไร เสีย
อืมเสียเลยนะ
ฝาดตัวนี้
เรื่องเส้นแบบ นั่งจังไหนได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องสามอย่าง ได้อย่างดอกอย่างละสิบกว่าโลยี่สิบโลเนาะค่ะ นี่ ไป เนี่ย
มาหอดเหือนแล้วครับบัดนี้ก็แพ็คครับ แพ็คใส่ถุง ถุงละสิบบาทสิบบาทก็ได้กระสอบบักใหญ่เลยครับนี่
อันนี้กวางตุ้งสิบบาทด้วยจ้ะ
นี่ครับ กวางตุ้ง
แต่ว่าเป็น เป็นเสียไป
ได้สี่เข่งครับพี่น้องนี่ มานี่ สิมันจักบาท <laughs> เหมา
เมาเมาที่มีในสวนเนาะ
แม่น
มีเท่าใดก็เอาเท่านั้น
รอบหน้าก็อีกประมาณอาทิตย์หน้าครับ
กะหล่ำดอกก็เริ่มดอกหลายแล้ว
แม่น
แต่ผักกาดขาวนี่หมดหมดแล้วเนาะล็อตนี้
แพ็คเกือบเสร็จแล้วครับใส่ถุงบ่แม่นแพ็คดอกใส่ถุง นี่ครับถุงละเศร้าละเศร้า นี่ครับ กะหล่ำดอก ถุงละเท่าไหร่นี่สามสิบ
โอ้ยต้นนั้นมันหัวหลักเป็นโลกว่าสามสิบ
บ่ สี่สิบแม่นวะ สำหรับ
ผักกาดได้หลายอยู่เพราะว่าตัดเบิดเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง
ได้อยู่ดอกพันกว่าบาท <laughs> ข้าวข้าว
แม่น <laughs> ปีนี้ ปีนี้ประมาณปานใด
นี่นอนว่าประมาณจังไดแต่พัดกลัวอยู่
นี่นอนครับ ของแท้ เฮ้ย
ก็ใส่ยืดเนาะ
เอาลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอามา